นิทานกล่อมเรื่องหัวล้านมักย่องนี่ครับมีอยู่ว่าอืมพ่อใหญ่อันนึงบาดนี่ เราซื้อว่าพ่อใหญ่เกินอืมแล้วก็สิบ่ว่าบ่ได้ว่าคนยังเกินว่าพ่อใหญ่เกินอืมบ่พอดีนะ เราเป็นคนหัวล้านอืมที่สำคัญเรามักย่องมักย่องอืมผู้ใดก็มักย่องคือกันนั่นละวะเออ อันเว้าถือใจเราเด้บ่โอ้ยอยากกินหยังอืมอันเว้าบ่ถือใจบาดนี้เว้ยบ่ไก่ฮอดหน้าบ้านอืมเพื่อนั่นแล้วก็ไปหาซื้องัวซื้อกล้วยในลาอืมก็ได้กล้วยมาแม่นึงแม่สาวละละอืม เบิ่งส่งมันกำลังสิมีท้องอะละกำลังม่านลูก มานำทางกับพ่อใหญ่หืบไก่มาพอดีบาดโอ้เป็นจังไดคุณพ่อราศีจับพ่อเศรษฐีผมดกบกไรพอนะโอ้ยมันจะหาซื้อกล้วยได้ละได้แม่นึงนะแม่สาวได้ละเดี๋ยว มันคือแค่แถวนี้ล่ะเพิ่นเพิ่นว่าโอ้กล้วยงามต้นนี้ท่านบ่ว่าแล้วงามจนแล้วท่านคนธรรมดาเขาว่าสิกล้าซื้อท่านกล้วยแม่งามปานนี้ท่านแม่นมีแต่ข่อยนี่แล้วกล้าซื้อบ่ได้คนรวยใจไงแบบนี้แหละเขากล้าซื้อ โอ้ แม่นความเจ้านั่นแล้วล่ะว่านะมีแต่ข่อยละกล้าซื้อท่านโอ้ยทางนี้ก็อยากได้คือกันหลังกล้วยงามแบบนี้บ่มีเงินไม่มีปัญญาดอกเบิ่งแน่งามคักปะนะโอ้ยก็งามแล้วแล้วเราจังว่าจะซื้อมานี่แล้วท่านโอ้ยสมแล้วล่ะครับคุณพ่อเศรษฐีผมดกปกไรเออถ้าสีจับกล้วยก็งามเนาะปะนะเออแม่นแม่นแม่นท่านการแต่งตัวก็ดูดีมีราศีดูสง่าท่านเพิ่นโอ้แม่นอยู่แล้วล่ะก็เขาว่าจังซั่นล่ะเดี๋ยวนี้ปะนะกล้วยงามจังซี่พระใดก็อยากได้แล้วว่าสมกล้วยดอกบ่มีเงินท่านห่วย อยากได้เยอะบ่กล้วยแม่กล้วยอยากได้เยอะบ่ปะนะกล้วยก็อยากได้ละเนาะท่านกล้วยงามก็เอาวะปะนะ ขันอยากได้ก็สิให้โอ้ยให้ก็บ่มีเงินซื้อแล้วว่าคือพ่อเศรษฐีแล้วหวายสิให้ปะนะให้จังไดล่ะบาดเนี่ยกล้วยมันงามก็ดอท่านเถือกย่องก็คักแล้วบาดเนี่ยโอ้ยก็ให้ซื่อๆนี่แล้วล่ะมันผิดไผอ่ะอืมฮึสร้างว่าแท้มันใจดีขึ้นหน้าคือตาแท้ปะนะ คือคอยคิดไว้บ่มีผิดเลยแบบนี้พะนะคนใจดีแบบนี้เบิ่งบ่ผิดจักเที่ยพะนะเฮ้ยมันก็แม่นคือเจ้าขึ้นนั่นแล้วพะนะเอากล้วยดิให้ซื่อๆเลยดิบ่เอาจังจักบาทพะนะเอาไปรอดว่าซั่นเฮ้ยมันสิยากซ้ำนี่พะนะ คือบังย่องกันแล้วพอผมดกบกไล่บาทเอาไปเลยเอาไปเลยพะนะ โอ้ยมาสร้างพ่อคนใจดีแท้เนาะบาทนี่ว่าซั่นเฮ้ยมันมาสิยากซ้ำนี่เอาไปรอดว่าซั่น คนเฮาหน้าตารูปร่างดียังใจดีอีกเนาะบาทนี่โอ้ยเขาก็พ่อได้แล้วว่าซั่นเท่านั้นว่าโอ้ยก็กล้วยงามก็ดอไปไปไปเอาไปเลี้ยงอืมแพ้ลูกแพ้หลานไปหาซื้อของไม่ดอกคอยล่ะว่านะเพิ่นว่าไปไปอีหลากำลังม่านลูกทำได้สองตัวละเจ้านี่พะนั้นไปก็เด้อพ่อเศรษฐีใจดีเอ้ยพะนะพอผมดกบกไรพะนะ <laughs> พ่อใจร้ายเขาย่องบาทดิแต่ว่าเกิดยังบาทดิ ย่างเมียตัวเบาท่านแล้วบาทดิไปเด้อคุณพ่อเศรษฐี รูปล่อไปท่าน หันหน้ามายิ้มให้เขา ไปไปเลยแล้วว่าดิเออทำไปเด้มื้อนี้ได้ทำบุญทำทานละบาดนี้พะนะเพิ่นว่ามันต้องแบบนี้แหมคนเว้าความจริงแบบนี้มันจังแมนพะนะ <laughs> เมียเท่าแล้วล่ะก็เลยพ่อใหญ่หืบได้ควายแล้วก็ไล่เมียทั้งทางแล้วคนเห็นไว้ได้มาแต่ไสเราพ่อควายนี่มานั่นโอ้ยได้มานำผีบ้าผีบ้าบักย่องนั่นย่องว่าผมดกปกไหลให้ควายว่าซื่อๆที่อยู่นี่ทิศพะนะ โอ้ยหัวละล้านคือสิตายผู้ให้คือเรียกนี่นี่นะว่าท่านโอ้ยมีตังว่าให้ฟรีเด้อว่าให้ฟรีจังไดว่าท่านเว้าอีหลีบ่ได้เสียเงินจักบาทเดียวท่านให้อยู่วางหนทางน่ะก็เล่ากับเมียแล้วมันว่าท่านทางกล้าให้เนาะควายแม่ม่านคักๆเฮ้ยบ่กล้าให้จังไดถือบังย่องคักๆว่าท่านหัวละล้านก็ย่องว่าผมดกคนก็ให้ท่านตัวพะนะอืมเออโชคดีแล้วพอเนาะท่านเฮ้ยบ่ว่าแล้วอืมโอ้ทำได้ของหมาทิศพะนะพ่อใหญ่หืบก็เลยโอ้ยทางผู้ทิศก็ย่างน้ำก้นนั่นพ่อใหญ่เศรษฐีนั่นละไปอืมทางพ่อใหญ่หืบก็นั่งแง่งควายอยู่แล้วเพิ่นได้ควายใหม่เพิ่นก็เบิ่งก็แง่งเพิ่นอ่อนซ้อนมันตัวทางท่านเศรษฐีพ่อใหญ่เศรษฐีก็มานั่งเซามีแห้งแล้วเราย่างเบิดมือเบิดเว้นเนาะมื้อนี้อืมนั่งเซามีแห้งอยู่โดนเติบบาดนี่ ไทบ้านน่ะก็ย่างมาเห็นพอดีโอ้ท่านก็เลยทักทายถามไทยกันนั่นละนะพอเศรษฐีก็ว่าเอาควายให้คนแล้วบาดนี้อืมบริจาคไปไทบ้านก็เว้าให้ฟังแล้วบาดนี้เขาเจ้าวางสิเดียวแต่เขาเจ้าว่าพี่บ้าหัวล้านมันนะอืมเอากล้วยให้เขาเจ้าไปวังหันมันนะอืมได้ยินจังซั่นกัดแขวขวดขวดบาดนี้เออหืมหืมหืมเพิ่นนะเพิ่นว่าย่องเอาซื่อๆก็ได้กล้วยเพิ่นว่าคุณไปแล้วจูงกล้วยเจ้าไปแล้ววันนี้เพิ่นนะซ้ำได้ของหมาว่าซั่นเพิ่นว่าอืมมันวางซั่นอีหลีบ่เหรอเพิ่นน่ะเอาก็ว่าจังซั่นอีหลีตอนนั้นเพิ่นนั่งย่างไปหันบังหันน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นว่าพี่ว่าหัวล้านเทิงเฒ่าเพิ่นน่ะผมก็งอกหัวกะล้านเพิ่นน่ะโอ้ยข่อยเลยจากหัวมันตั้งกะว่าได้ละเหรอป่านนี้โอ้ยว่าซั่นมันไปฮอดไสแล้วล่ะเหรอเพิ่นน่ะอืมโอ้ยเราก็นั่งอยู่หันลาว่าท่านได้ไปไสดอกเพิ่นน่ะน้ำเมียนมันก็หนาว่าซั่นเฮ้ยแล้วแต่เจ้าแล้วเพิ่นน่ะอืมมันอยู่ไสล่ะฮะว่าซั่นฮะว่าซั่นหืมว่าซั่นโง่ว่าซั่นมึงละบาดนี้ว่าซั่นเอามันก็ได้ฝังกันนะคนนี่ฮะว่าซั่นเกิดมาบ่เคยสูญป่านนี่จักเสียเว้ยว่านะคนนี้หยังมาหาว่ากันจังซี่หรอว่านะเรื่องเว้าเรื่องจมต้องยางกัดแขวว่าแม่ว่าดิยางไทยในไทยในไปใส่พ่อใหญ่หืบพุ่นแล้วบาน แล้วก็นั่งเศร้าวีแห้งอยู่หั่นแล้วว่าท่านไปใส่อยู่ เห็นพ่อใหญ่นั้นมาก็ลูกเกินเว้ย ว่าจังไดเนาะคุณพ่อเศรษฐีราศีจับแต่ว่าไปแล้วผู้รูปรอผมดกบกไรคือเฝ้าคือฟังแท้หนอพะนะห่วยได้ยินจังกันจะหยุดจะเลยบาดโอ้ยพ่อเป็นห่วงฮะเป็นหยังพ่อท่านพ่อเป็นห่วงโอ้ยเป็นห่วงอีหยังเนาะเนี่ยพ่อเอ๋ยพะนะโอ้ยก็ห่วงพวกปุ้นมันหลายย่านเขาปุ้นบ่แมนพวกผู้ร้ายมันหลายอืมว่าไปแล้วว่าดินี่พ่อก็เลยเอามีดมาให้เนี่ยเอาถือไปนับแน่ป้องกันตัวเจ้าของเด้อโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้พอผู้รูปรอผมดกบกไรสาธุเออพะนะ ลืมหัวว่าเจ้าของศูนย์ว่าไปหยังว่าไปหยังไปเลยบาดเดีปลอดภัยบาดเดียวพะนะคุณว่าเออเดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าพะนะเออพะนะโอ้ยขอบคุณหลายๆคุณพ่อเอ้ยพะนะเออว่าไปหยังดอกคิดว่าแถมถ้ามีอีโต้นะนะพะท่านครับแล้วบาดเนี่ยพอผู้ผมดก